คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ทิพย์ขอเอาใจสายครัวค่ะ ด้วยหม้ออบสารพัดประโยชน์กับหม้ออบลมร้อน OTTO รุ่น CO เจ็ดศูนย์แปด ตัวหม้อมีกำลังไฟสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ค่ะ และยังมีระบบพัดลมกระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึง มาดูในส่วนของโถแก้วนะคะ สามารถจุได้ถึง สิบสอง ลิตรเลยค่ะ ตัวเครื่องเขายังสามารถตั้งไฟได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ องศาค่ะ และตั้งเวลาสูงสุดได้ถึง หกสิบ นาทีด้วยนะคะ และยังมีระบบ Safety Lock ค่ะ สามารถตัดการทำงานได้อัตโนมัติ คุณจะใช้หม้อใบนี้จะทำเมนูอบพิซซ่าแบบนี้ก็ได้ จะย่างไก่บาร์บีคิวแบบนี้ก็ดี หม้อใบเดียวที่ไม่ว่าจะอบปิ้งหรือว่าย่างก็ทำได้สบายๆเลยค่ะ แล้ววันนี้มาพร้อมกับการรับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็ม โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ ซื้อหม้ออบลมร้อน OTTO รุ่น CO เจ็ดศูนย์แปด พร้อมอุปกรณ์ แถมให้ฟรีทันทีกับหม้อสุกี้ชาบูรุ่น เอส พี สามศูนย์หก เอ ปกติแล้วมูลค่าเต็มอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมคะจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรเลยนะคะที่ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหก ค่ะ